ในวันนี้ก็เป็นวันพระขึ้น15ค่ำเดือน3ซึ่งเป็นวันมาฆบูชา พวกเราทั้งหลาย ทั้งพระภิกษุ ตลอดจนญาติโยมทั้งหลาย ก็ได้มาประชุมกัน รวมกัน ทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิ ฟังธรรม เป็นการ สร้างบารมีสร้างคุณงามความดี ให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา การที่พวกเราทั้งหลาย มีความไม่ประมาทในชีวิต โดยเฉพาะพระเรา เข้ามาประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติบัติ อยู่ในศีลสมาธิปัญญา เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ก็มีโอกาสมีเวลามากกว่าฆราวาสทั้งหลาย ซึ่งเราทั้งหลายสามารถที่จะ บำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมี ในทุกๆวันให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ แต่ฆราวาสเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ก็สามารถที่จะฝึกหัด อบรมจิตใจของเรานั้น ให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้นมาได้ เมื่อพวกเราทั้งหลาย เห็นประโยชน์ ในการที่จะกระทำคุณงามความดี ในการรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนา มีความมุ่งหวัง ปรารถนาความสุขที่แท้จริง หรือปรารถนาความพ้นทุกข์ เมื่อเราว่างจากภาระหน้าที่การงานต่างๆในชีวิตประจำวันของเรา เราก็ระลึกถึง การกระทำบุญ การรักษาศีล การทำสมาธิเจริญภาวนา กันเป็นประจำโดยสม่ำเสมอ พระพุทธองค์ท่านได้ทรงสอนพุทธบริษัททั้งหลาย ในวันมาฆบูชา ซึ่งท่านได้แสดงโอวาทปาฏิโมกข์นั้น ท่านไม่ได้ มีเจตนาที่จะ สั่งสอนพระอรหันตสาวกทั้งหลาย แต่ท่านปรารภธรรม อันธรรมทั้งหลายนั้นพระอรหันตสาวกทั้งหลายได้รู้ได้เห็น ได้จิตใจเป็นธรรมกัน มีความบริสุทธิ์ภายในจิตใจทั้งหมด 1,250 รูปเป็นปกติ แต่ท่านปรารภธรรมขึ้นมา เป็นเหตุเฉยๆว่าคำสั่งสอนซึ่งเป็นหัวใจพระพุทธศาสนา คือหลักแห่งการประพฤติบัติคือให้ละการกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวง ให้ทำกุศลทั้งหลายให้ถึงพร้อม เพื่อที่ทำให้จิตใจของแต่ละบุคคล มีความสะอาดมีความบริสุทธิ์ ปราศจากกิเลส เมื่อเราทั้งหลายซึ่งเป็นพุทธบริษัท ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มุ่งหวังความพ้นทุกข์ หรือมุ่งหวังความสุขที่แท้จริง ก็พึงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทโธ เมื่อเรามี สัจจะบารมี มีความตั้งใจจริงในการที่จะ ละเว้นการกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวง ไม่กระทำในสิ่งที่ เป็นเหตุ ที่จะก่อให้เกิดความทุกข์ หรือเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อตัวเราต่อครอบครัวเราหรือต่อสังคมของเรา เมื่อเราละเว้นการกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงหรือในการกระทำผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวงโดยสิ้นเชิง ด้วยกำลังของสัจจะบารมีที่จะรักษาศีลบารมีให้เป็นปกติ ฆราวาสนั้น ก็รักษาศีลห้าให้เป็นปกติ มีกำลังใจเข้มแข็งในบางการบางเวลา เช่นในวันพระวันนี้ หรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา บางคนก็เพิ่มกำลังใจของตัวเองขึ้นมา ด้วยการ รักษาศีลแปด เพิ่มกำลังของศีลบารมีขึ้นมาให้เข้มข้นขึ้นมา สามเณรก็ศีล10พระก็ศีล227เป็นปกติ ให้มีศีลเป็นปกติตามลำดับตามกำลังใจของแต่ละบุคคล เมื่อรักษาศีลเป็นปกติ กายของเราก็สงบวาจาเราก็สงบ เราบำเพ็ญบารมีให้ยิ่งขึ้นไป ด้วยการทำสมาธิบารมีก็ตาม ก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นสงบเป็นสมาธิขึ้นมา ถึงแม้ว่าการทำสมาธิภาวนานั้น การทำจิตให้สงบนั้น จะเป็นไปด้วยความยากลำบากก็ตาม เพราะว่าการที่พวกเราทั้งหลาย ปล่อยจิตใจให้หลงไปกับอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงอันมีความโลภความโกรธ ความพอใจความไม่พอใจมานับภพนับชาติไม่ถ้วน การที่เราจะทำจิตให้สงบ ในวันหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่ง ก็เป็นไปไม่ได้ง่าย แต่ถ้าเรามุ่งหวัง ที่จะฝึกหัดอบรมจิตใจเรานั้นให้สงบ เราก็ควรฝึกหัดทำสมาธิภาวนา มีความอดทนมีความเพียร ที่จะทำสติทำสมาธิภาวนาอยู่เสมอ เพื่อฝึกจิตใจเรานั้นให้มีความสงบเกิดขึ้น เมื่อความสงบเกิดขึ้น ก็จะก่อให้เกิดกำลังของสติปัญญาเกิดขึ้น เมื่อกำลังของศีลเป็นพื้นฐานกำลังของสมาธิเป็นท่ามกลาง กำลังสติปัญญาเกิดขึ้น สติปัญญานี้ก็จะรู้จักมาดูแลรักษาจิตใจของเรานั้น ให้บรรเทาบางไปจากความทุกข์หรือปราศจากความทุกข์ การทำกุศลทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมนั้นพระพุทธองค์ท่านหมายถึง ให้เราทั้งหลาย บำเพ็ญบารมีทั้ง10ประการ ตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ให้พยายามสร้างบารมีทั้ง10ประการ สะสมบารมีทีเล็กทีน้อยตามกำลังใจของแต่ละบุคคล ย่นย่อลงมาแล้วก็คือ ให้ทำความดีรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนา สิ่งต่างๆเหล่านี้ เรียกว่าเป็นการ บำเพ็ญบารมี เพื่อความสิ้นทุกข์หรือเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ตามรอยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือตามรอยของพระอรหันตสาวกทั้งหลาย คำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงมีเมตตาต่อ สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้นั้น ก็เพื่อที่จะ ชี้ทางบอกทางให้พุทธเวสสัตว์ทั้งหลาย ได้รู้จักหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อความดับความโลภดับความโกรธ ดับความทุกข์ให้สิ้นไปจากจิตใจของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ไม่ควรที่จะปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ อาศัยก้อนธาตุ อาศัยร่างกายนี้ ในการที่จะบำเพ็ญคุณงามความดี บำเพ็ญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างเช่นที่พวกเราทั้งหลาย ถึงแม้ว่ามีภาระหน้าที่การงานต่างๆในชีวิตประจำวันของเราก็ตาม ภาระภายในครอบครัวเราก็ตาม แต่เราทั้งหลายก็ไม่นิ่งนอนใจไม่ประมาทในชีวิต ในการที่จะขวนขวายในการบุญการกุศล ขวนขวายในการบำเพ็ญศีลบารมี ขวนขวายในการบำเพ็ญสมาธิบารมี เพื่อที่ขอให้เกิดสติปัญญาความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้น ถ้าเราไม่บำเพ็ญบารมีทั้งหลายทั้งปวง ไม่บำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อม สติปัญญาความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องก็ไม่เกิดขึ้น เพราะกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง ครอบงำจิตใจของเรา จิตของเรานั้น ก็ไม่สามารถที่จะ เอาชนะกิเลสเอาชนะอารมณ์ภายในจิตใจของเราได้ แต่เมื่อเราทั้งหลายพยายามเสริมสร้างสะสมกำลังบารมีทั้ง10ประการ สะสมคุณงามความดีรักษาศีลทำสมาธิ อันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะให้มีสติมีปัญญา ที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา อันมีความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจก็ตาม ถ้าเรากำหนดสติทำสมาธิภาวนาอยู่เสมอ เมื่อจิตใจเราสงบเป็นสมาธิ กำลังของสติก็จะเกิดขึ้น เมื่อกำลังของสติเกิดขึ้นเราจะมีสติ ที่จะตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน มีสติที่จะควบคุมจิตใจของเราได้ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่น ลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง เกิดความรู้สึกความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉยๆสติปัญญาตัวนี้ ซึ่งเฝ้าดูแลรักษาจิตใจเรา จะเห็นอาการของจิต เห็นอาการของกิเลสซึ่งเกิดขึ้นที่ใจ เมื่อเรามีสติมีปัญญาเห็นอารมณ์เห็นอาการของจิต เราก็จะมีปัญญาที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ เห็นความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ อันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา ถ้าสติสมาธิไม่ตั้งมั่น อารมณ์ทั้งหลายไม่ดับลงไป เราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาหาเหตุหาผล ในการที่จะละอารมณ์ออกไปจากจิตใจเราให้ได้ แต่ถ้ากำลังของสติปัญญาไม่เพียงพอ เราก็กำหนดสติทำสมาธิภาวนา เพื่อให้จิตใจเรานั้น วางจากอารมณ์ หรือละจากอารมณ์ให้มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเราทั้งหลายบำเพ็ญสติ ทำสมาธิภาวนาเช่นนี้อยู่เสมอใจเราก็จะว่างจากอารมณ์ ว่างจากกิเลส แม้นว่างเพียงชั่วคราวก็ตาม แต่เราก็จะมีสติที่จะควบคุมจิตใจเรานั้น ให้อยู่ในขอบเขตของศีล มีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์ มีสติมีปัญญาที่จะรักษาจิตใจเรา ให้ละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้บรรเทาบางไปจากจิตใจเราทีละเล็กทีน้อยความสงบความเยือกเย็นใจก็เกิดขึ้น เมื่อเราปรารถนา ที่จะละ ความทุกข์ออกจากจิตใจของเรา เราก็ต้องมีความอดทนมีความอดกลั้นต่ออารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง มีสติมีปัญญาที่จะรู้จักว่า อารมณ์ความโลภนั้น ซึ่งเกินขอบเขตของศีลธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี อารมณ์ความโกรธ ความอาฆาตพยาบาทนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี อารมณ์ความพอใจความไม่พอใจก่อให้เกิดความทุกข์ภายในจิตใจของเรา เมื่อเรามีสติมีปัญญาเห็นความทุกข์เช่นนั้น เราก็หาทาง ที่จะละความทุกข์ออกไปจากจิตใจของเรา เราควบคุม อารมณ์ความโลภด้วยการ ที่มีศีลห้าให้เป็นปกติ หรือมีศีล8มีศีล10หรือมีศีล227เป็นปกติ เมื่อเรามีศีลนี้เราก็สามารถที่ควบคุม อารมณ์ความโลภให้อยู่ในขอบเขตของศีล ควบคุมด้วยกำลังของสมาธิมีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์ทั้งหลาย ควบคุมด้วยสติปัญญาในการที่จะพิจารณา ละความโลภออกไปจากจิตใจของเรา มีสติมีปัญญา มีความมักน้อยสันโดษพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ แม้อารมณ์ความโกรธความไม่พอใจก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรามีศีลเป็นปกติ เราก็ไม่กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในสิ่งที่ผิดศีลธรรม มีความโกรธก็ไม่ทำร้ายร่างกายบุคคลอื่นไม่ทำร้ายชีวิตบุคคลอื่น ควบคุมไว้ด้วยศีล ควบคุมไว้ด้วยสมาธิมีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์ ควบคุมด้วยสติปัญญาคือเจริญเมตตาให้ไปซึ่งกันและกัน มีสติมีปัญญาที่จะ ละความโกรธความไม่พอใจออกไปจากจิตใจเราอยู่ทุกๆขณะจิต เมื่อเรามีความมุ่งหวัง ที่จะละความโลภละความโกรธละความทุกข์ออกไปจากจิตใจของเรา เราต้องมีสติที่จะเฝ้าดูแลรักษาจิตใจของเรา อย่าให้กิเลสเกิดขึ้นอย่าให้ความทุกข์เกิดขึ้น กิเลสหรือความทุกข์ทั้งหลาย ไม่ได้เกิดขึ้นจากวัตถุสิ่งของภายนอก ไม่ได้เกิดขึ้นจาก ท้องฟ้าหรือแผ่นดิน ความทุกข์ทั้งหลายหรือกิเลสทั้งหลายเกิดขึ้นที่ใจของเราแต่เมื่อใจเราไม่รู้ความจริง ใจเราไปหลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นใจของเรา ความทุกข์จึงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราเสริมสร้างกำลังของสติด้วยการทำสมาธิภาวนา เราจะมีสติมีปัญญารู้เท่าทันอารมณ์ รู้เท่าทันกิเลสซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา สามารถที่จะควบคุม อารมณ์ สามารถที่จะเห็นอารมณ์มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะละความโลภความโกรธความทุกข์ให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของเราหรือละให้สิ้นไปจากจิตใจของเรานั้น เราก็อย่าไปสนใจ ในเจยาบุคคลอื่น เรื่องของคนอื่น เขาจะทำความดีเขาก็ได้รับผลคือความสุข เขาทำความชั่วเขาก็ได้รับผลคือความทุกข์ เรื่องของเรานั้น ให้ละความชั่วก็ทำคุณงามความดีทำจิตใจให้สะอาดทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีตามคำสอนของพระพุทโธ ถ้าเรามีสติมีปัญญา ที่จะควบคุมจิตใจของเรานั้นไม่กระทำบาปทั้งหลายทั้งปวง กระทำแต่คุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อม ในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างในแต่ละวัน เราทำคุณงามความดีอะไรได้ในแต่ละวัน เราก็ทำประกอบการบุญการกุศล หรือรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนา ทำในทุกๆวัน ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะก่อให้เกิดอินทรีย์บารมีที่แก่กล้าขึ้น อินทรีย์บารมีที่เข้มแข็งขึ้น คือกำลังใจซึ่งเข้มแข็ง เมื่อกำลังใจเราเข้มแข็งมีสติ ที่จะทำสมาธิภาวนาในทุกๆวันเนี่ย กำลังของสติปัญญาก็เกิดขึ้น เราจะละความโลภละความโกรธละความทุกข์ออกไปจากจิตใจของเรานั้นก็กระทำได้ง่าย เพราะฉะนั้นการที่พวกเราทุกคนมีความมุ่งหวัง ปรารถนาความพ้นทุกข์หรือปรารถนาความสุขที่แท้จริง ก็พึงพยายามที่จะ บำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป คุณสมบัติของพระโสดาบันผลนั้น ไม่มีอะไรมาก การประพฤติบัติ หรือหนทางดำเนินไปเพื่อที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม หรือทำให้จิตใจเป็นธรรมในเบื้องต้น ของพระพุทธศาสนาคือการทำให้จิตนั้นบรรลุพระโสดาบันผล ให้เราทั้งหลายมีศรัทธา มีความเชื่อเลื่อมใส ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความเชื่อในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ มีความศรัทธา เชื่อในพระอรหันตสาวกทั้งหลายผู้ประพฤติบัติ ตามธรรมวินัยสามารถทำจิตให้บริสุทธิ์ได้จริง ให้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ภายในจิตใจของเรา และเราทั้งหลาย ให้มีความเชื่อในกรรม ว่าถ้าทำคุณงามความดี ก็ย่อมให้ผลคือความสุข ถ้าทำความชั่วก็ให้ผลคือความทุกข์ เมื่อเรารู้เช่นนั้น เราก็รักษาศีลห้าเป็นปกติ หรือรักษาศีลแปดหรือรักษาศีล10หรือศีล227ให้เป็นปกติ มีศีลเป็นพื้นฐานของจิตทำสมาธิเป็นท่ามกลาง เมื่อมีกำลังแก่งแห่งศีลและสมาธิที่จะส่งเสริม ให้เกิดสติปัญญาเกิดขึ้น เมื่อมีอารมณ์เราก็พิจารณาอารมณ์ ละความโลภละความโกรธ ละความพอใจความไม่พอใจไปจากจิตใจของเรา มีสติมีปัญญาที่จะเฝ้าดูแลรักษาจิตใจเราอยู่เสมอ เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ เราก็ยกร่างกายเราขึ้นมาพิจารณา จะพิจารณาอาการ32หรือพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังก็แล้วแต่ หรือจะพิจารณาส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ ให้เห็นว่าร่างกายนี้มีความเกิดขึ้นมาแล้ว ก็มีความเสื่อมสลายเป็นที่สุด หรือจะพิจารณาสุภกรรมฐาน ให้เห็นความแปรเปลี่ยนไปให้เห็นความเสื่อมไปก็ได้ หรือจะพิจารณาแยกแยะ ให้เห็นพิจารณาธาตุกรรมฐาน ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเนี่ยก็ยกร่างกายเราขึ้นมาพิจารณา แยกแยะให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายเรา หรือร่างกายบุคคลอื่น ถ้าเมื่อมีศีลเป็นพื้นฐาน มีสมาธิเป็นท่ามกลาง กำลังของสมาธินั้นก็จะเกื้อหนุนให้มีสติมีปัญญา ในการที่จะพิจารณากายในกายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายได้ เมื่อสติปัญญาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ ก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน ในเบื้องต้นอาจจะปล่อยวางชั่วคราว จิตก็บรรเทาบางไปจากความโลภความโกรธความทุกข์เพียงชั่วคราว แต่ถ้าสติปัญญาพิจารณากายในกายนี้ ซ้ำๆซากๆจนเต็มรอบของอินทรีย์บารมีที่แก่กล้าพอเนี่ย ด้วยการบำเพ็ญศีล สมาธิปัญญา อันเป็นหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อที่จะละกิเลส ออกไปจากจิตใจของเราเนี่ย ทรงศีลให้เป็นปกติทรงสมาธิให้จิตมีความสงบ มีสติมีปัญญาที่จะพิจารณากายในกาย ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ว่าพิจารณาเห็นครั้งหนึ่งก็จะหยุดการพิจารณา หรือพิจารณาเห็นกายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน10 ครั้งหรือ20 ครั้งก็จะหยุดการพิจารณา การพิจารณากายในกายนี้จะต้องพิจารณา อยู่เสมอๆเมื่อจิตมีกำลังก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา ถ้าอินทรีย์บารมีแก่กล้าพอ สติปัญญาซึ่งยกกายในกายนี้ขึ้นมาพิจารณา เห็นชัดว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน จิตของเรานั้นจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ เมื่อจิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ความโลภบรรเทาเบาบางลงไป ความอาฆาตพยาบาทนั้น หมดไปจากจิตใจของเรา จะมีความโกรธมีความไม่พอใจ ก็ตามก็สามารถที่จะมีสติมีปัญญาละได้เร็ว ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนั้น ก็จะน้อยลงไป เมื่อโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจิตใจก็ไม่หวั่นไหว ความชราเบียดเบียนจิตใจก็ไม่หวั่นไหว มรณะภัยจะเกิดขึ้นจิตใจก็ไม่สะดุ้งกลัว เพราะจิตนี้เห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ ความเห็นชอบหรือความเห็นที่ถูกต้องซึ่งเปลี่ยนจากความเห็นผิด หรือความหลงซึ่งเคยยึดมั่นถือมั่น ในสภาพร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา จึงก่อให้เกิดความทุกข์เมื่อโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนความชราเบียดเบียน หรือร่างกายนี้จะแตกสลาย แต่เมื่อเราบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา มีสติมีปัญญามีความเห็นชอบ มีความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้นเปลี่ยนจากความเห็นผิด ให้มีความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้น เปลี่ยนจากความหลงให้มีความรู้เกิดขึ้น ว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตน เมื่อจิตเห็น ความจริงชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจ จิตของเราจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในกายตนได้ส่วนหนึ่งจากสามส่วน ผู้ซึ่งเห็น กายในกายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนเนี่ย ในทางสมมุติในทางพุทธศาสนาท่านก็เรียกว่าบรรลุพระโสดาบันผล คือทำความโลภให้บรรเทาเบาบางลงไป ทำความโกรธให้บรรเทาบางลงไป ทำความ หลง ให้น้อยลงไป มีสติมีปัญญาเห็นชัดว่ากายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ จิตนั้นก็จะ บรรเทาเบาบางไปจากกิเลส บรรเทาเบาบางไปจากความโลภความโกรธความหลง ถ้าเราปรารถนาที่จะละกิเลส ให้บรรเทาบางลงไปอีกเราก็เจริญศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาต่อไปให้เข้มข้นขึ้น ถ้าเราเจริญศีลสมาธิปัญญาต่อไปก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะละความโลภความโกรธความทุกข์ให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของเราทีเล็กทีน้อย จนกระทั่งทำกิเลสให้สิ้นไปจากจิตใจของแต่ละบุคคลได้ ด้วยการบำเพ็ญบารมีทั้ง10ประการ หรือด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดี รักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนานี่แหละ อันเป็นหนทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ชี้ทางได้บอกทางแก่พุทธบริษัททั้งหลาย ให้บำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นการที่พวกเราทุกคนมีความมุ่งหวัง ความพ้นทุกข์หรือเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ก็พึง มีความอดทนมีความเพียรไม่ท้อถอย มีสัจจะบารมีในการที่จะมีความตั้งใจจริง ในการที่จะสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีไปจนตลอดชีวิตของเราด้วยความไม่ประมาท ถ้าเรากระทำเช่นนี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ภพชาติสั้นเข้าหรือเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในที่สุดได้ พระพุทธองค์ท่านได้ทรง สั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลาย คำสั่งสอนของท่านยังประดิษฐานอยู่ในโลกนี้ผ่านพ้นมาเกือบ 2,000 เกือบ600 ปี ที่ผ่านมาเนี่ย แต่คำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นยังมีอยู่ แต่ถ้าไม่มีคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้น เราทั้งหลายก็จะไม่รู้จักหนทาง ที่จะดำเนินไปเพื่อความสิ้นทุกข์หรือเพื่อทำให้แจ้งถึงพระนิพพานเลย เราจะเห็นได้ว่า บางประเทศหลายประเทศ ที่ไม่มีพระพุทธศาสนา คนทั้งหลายก็มัวที่จะแข่งแย่งชิงดีกันเอาเปรียบกัน มีความโลภมีความโกรธมีความหลงไม่มีที่สิ้นสุด ไม่รู้จักหาทางที่จะดับความโลภดับความโกรธ ดับความทุกข์ให้สิ้นไปจากใจ เพราะมัวแสวงหาวัตถุธาตุต่างๆภายนอกแสวงหาความสุข อันเกิดจากการแสวงหาลาภยศสรรเสริญ อันเป็นความสุขซึ่งไม่เที่ยงแท้ถาวร เมื่อชนทั้งหลายไม่รู้จักหนทาง ที่จะดำเนินไปเพื่อความสิ้นทุกข์ก็ไม่สามารถที่จะออกจากความทุกข์ได้ ในประเทศไทยซึ่งยังมีคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ประดิษฐานอยู่นี่ ก็นับได้ว่าพวกเราทั้งหลาย ได้เกิดขึ้นมา ในประเทศซึ่งมีพระพุทธศาสนายังมีคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เราทั้งหลายก็ไม่ควรที่จะประมาทในชีวิต ควรที่จะบำเพ็ญคุณงามความดีรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป การที่พระพุทธเจ้า สักองค์หนึ่ง จะมาบังเกิดขึ้นหรือมาตรัสรู้ ในแต่ละครั้งนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ง่ายเป็นสิ่งที่ยากลำบากเหลือเกิน ที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ที่ท่านทรงสร้างบารมีมา จนกระทั่งพร้อมที่จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ไม่ใช่ว่า บังเกิดขึ้นได้ง่าย เมื่อเราทั้งหลาย ยังเกิดขึ้นมาทัน ในศาสนาของ พระสมณโคดมบรมครูนี้ เราทั้งหลายก็ไม่ควรที่จะประมาท ในการที่จะ ทำหน้าที่การงานต่างๆภายในชีวิตประจำวันเรานั้นให้ดีที่สุด ในการที่จะสร้างบารมีทั้ง10ประการ หรือบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญานั้น ก็ให้ขวนขวายพัฒนาจิตใจของเรานั้น ในทุกๆวัน มีสติมีปัญญา ที่จะดูแลรักษาจิตใจของเรานั้น มีสติมีปัญญาที่จะควบคุมจิตใจของเรานั้น ให้บรรเทาเบาบางไปจากความโลภความโกรธความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ใจของเรานั้นจึงจะมีความสงบเยือกเย็น เพราะฉะนั้นการกระทำคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง เราต้องกระทำทุกๆวัน เพราะชีวิตของเรานั้นมีความเกิดขึ้นมาแล้ว ย่อมมีความ เสื่อมสลายเป็นที่สุด ร่างกายนี้สังขารนี้มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแตกสลายที่สุด เราทั้งหลายไม่ควรที่จะประมาทในชีวิต ควรที่จะ ทำคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อม ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เราทั้งหลายได้มีความสุข ทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นกับพวกเราพอสมควร ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
ธรรมยังวัตกถาสาธุกรังคตามาเส สาธุ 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 อนุโมทามิ